สวัสดีครับ วันนี้พามาชมทุเรียนเหมือนเดิมครับ สาเหตุที่ พามาดูเนี่ยคือ ดูการติดลูกของทุเรียนนะครับ ลูกนี้ไกลมือหน่อย เรียกว่าเกือบโลแล้วครับรุ่นนี้ เจ็ดแปดขีดไม่ขาด ดูสภาพนะครับ อันนี้สี่ลูก ดูชุดนี้ ชุดนี้นี่ จุดเดียวสี่ลูกเหมือนกัน สาเหตุที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือ สมัยแต่ก่อนเนี่ย ปลูกทุเรียนใส่ปุ๋ยรดน้ำ ก็ ส่วนมากแล้วเนี่ย จะได้ทุเรียนแบบประเภทที่ กิ่งหนึ่งลูกหนึ่งสองลูกหรือไม่กิ่งใหญ่ๆได้ลูก แต่ก่อนนะครับ สมัยแต่ก่อน คราวนี้ ชักเริ่ม นานเข้านานเข้านานวัน ก็บวกกับความรู้สะสมนิดๆหน่อยๆมาเรื่อยๆไม่ถือว่าความรู้มากนะครับ จนปัจจุบันเนี้ย ก็จะเริ่ม ทำทุเรียนออกมาเป็นจุดเดียวแบบเนี้ย คือจุดหนึ่งสี่ลูกสามลูกแต่ก่อนไม่เคยทำได้เลย หายากเพราะว่า จะเห็นส่วนมากซักก็จะเป็น แบบลูกเดียวโดดๆแบบเนี้ย ผิวออกแดงนะครับหนามออกแดงๆแต่ว่าติด รุ่นนี้ เป็นโลแล้วแหละครับ เรียกว่า พูดง่ายๆก็คือโอกาสร่วงน้อยมากแล้วแหละ พ้นสันดอน ประมาณนั้น แต่ว่าส่วนมากเป็นออกหนามแดงๆเท่านั้นครับแต่ว่าใหญ่ เรียกว่าใหญ่เลย คือที่พูดเนี่ยมาก็คือ สมัยแต่ก่อนมันทำไม่ได้ก็คือ ปลูกไปเนี่ยกิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งก็จะมีลูกหนึ่งสองลูก หลายๆกิ่งรวมกันมันก็หลายลูกครับแต่ปัจจุบันเนี้ยเราสามารถทำกิ่งหนึ่งให้ออกมาเป็นกระจุกได้แล้ว กระจุกละสี่ลูกมั่งสามลูกมั่ง ก็พัฒนาดีขึ้นถ้าเริ่มเดิมความก็คือ ตั้งแต่ทุเรียนเราออกดอกมาเนี่ย ค่อยพัฒนาเรื่องของน้ำกับ ฟางที่เราใส่รอบโคนต้นบำรุงต้น ไล่มาตั้งแต่เดิมทีนะครับ คือเรื่องเน้นเรื่องของน้ำเรื่องของฟางความชุ่มชื้นในช่วงแรกๆของทุเรียนออกดอก เสร็จแล้วเนี่ย เราถึงค่อยเริ่มพัฒนาเรื่องของปุ๋ย ในแต่ละคลิปที่ฉีดปุ๋ยให้ดูนะครับ ฉีดปุ๋ยแล้วก็ ทางใบทาง ลูกด้วยก็ทั้งต้นด้วย เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการแตกยอดอ่อน เพราะเมื่อทุเรียนแตกยอดอ่อนแล้วมันจะสลัดลูกเราก็พยายามเน้นเรื่องของการสลัดลูกเมื่อแตกใบอ่อน จนปัจจุบันเนี้ย ท้ายสุดทุเรียนชุดนี้เริ่ม เริ่มใหญ่เป็นโลขึ้นแล้ว แล้วก็ ปริมาณค่อนข้างเรียกว่าดก เฉพาะกิ่งบนสุดเกือบถึงยอดนี่นะครับ กิ่งบนเกือบถึงยอดนี่จำนวนทุเรียนนี่นับได้แล้วนี่ เฉพาะด้านบนอย่างเดียวนี่อยู่สี่สิบกว่าลูกแล้ว ด้านล่างนี่ ยังไม่ได้ขึ้นเอามารวม ผลประกอบเราฉีดปุ๋ยมาให้ไล่มาเรื่อยๆ เจ็ดแปดวันฉีดครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งไล่มาเพราะว่าบำรุงเรื่องของใบของลูก แล้วก็การให้น้ำเนี่ย ตอนนี้นี่ทุเรียน ต้นนี้นี่ ติดอยู่จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าลูก หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย เป็นไซส์แบบนี้นะครับ เนี่ย ไซส์แบบใหญ่ๆเรียกว่ามีเม็ดในและโอกาสที่จะร่วงเนี่ยน้อยมากครับเนี่ย มัน เรียกว่าการร่วง การรอดสูง พูดง่ายๆเพราะว่าถ้าขึ้นขนาดนี้แล้วโอกาสร่วงนี่น้อยมาก ดูลักษณะตามขั้วนะครับ พวกขั้วของทุเรียนมั่งขนาดไซส์ของลูกมั่งเนี่ย เรียกว่าใหญ่สมบูรณ์พอสมควร ทุกทีเนี่ยมันจะ หลุดร่วงหายมั่งอะไรมั่ง ติดสาม กิ่งนึงนี่ลูกนึงสองลูก แต่ปัจจุบันนี้เริ่มพัฒนามาเป็นเป็นกระจุกว่างั้นเถอะ อันนี้คือทุเรียนหมอนทอง เดี๋ยวพาดูใกล้ๆครับ ดูสภาพนะครับ อันนี้ใหญ่มากละ เรียกว่าโลกว่าแล้วครับรุ่นนี้ อีกประมาณสองเดือนนี่ก็รู้ผลแล้วครับ จะสุกตอนไหนเท่านั้นเองประมาณสักสองเดือนเนี่ย ก็จะใกล้เคียงเพราะว่าต้นนี้มัน เราทำให้มันออกดอกเร็วไง สุดท้ายมันก็โตเร็วใหญ่กว่าก็ โอกาสที่จะสุกก็ใกล้เข้ามาอีก แต่ชอบก็ชอบตรงเนี้ย ตรงที่เราทำแบบ ที่มันออกมาเป็นชุดเป็นพวงเป็นพวงแบบเนี้ย อันนี้ชุดล่างนะครับนี่ ห้อยเป็นพวงระยะอยู่อย่างนั้นน่ะ นั่นก็โลกว่าเหมือนกัน เป็นกระจุกกระจุกเหมือนกัน แต่ก่อนโอ้ยผมไม่เคยทำได้ครับแบบเนี้ย เรียกว่า ส่วนมากมันจะล่วงทิ้งหนีหมด เฉพาะ กิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับ กิ่งนี้กิ่งเดียวนี่ก็สี่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดลูกแล้วครับ แปดลูกก็มีแต่รุ่น เฉียดโลทั้งนั้น ดูไอ้ชุดนี้ นี่เป็นอีกชุดหนึ่ง นี่ก็โลขึ้น อันนั้นสี่ ห้าหก หกลูกกิ่งเดียว อ่า ธรรมดามันก็อาจจะเหลือสักสองลูกนะครับ ตามหลักแล้วดูทั่วๆไปที่เคยผ่านมา เหลือสักสองลูก กิ่งหนึ่ง อันนี้กิ่งเดียวนี่หกลูก ก็มันมีส่วนเรื่องของการฉีดปุ๋ย ซึ่งผมใช้ปุ๋ยสามตัวรวมกัน ก็มีของอาดี แล้วก็แคลเซียม อีกส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำขี้เถ้าที่เคยใช้ประจำ ก็ฉีดให้ทุกรอบประมาณ เจ็ดแปด วัน สิบ วัน แถวๆนี้ครับ จะอยู่ประมาณช่วงนี้ ก็ตามที่เราสะดวกบางทีก็อาจจะไปสิบเอ็ดบ้าง บางทีเราติดงาน ผลออกมาก็ตามสภาพ ผมถือว่าถือว่าสูตรนี้ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันดกดีไหม ดูอย่างชุดนั้นนี่ เดี๋ยวนะครับ ยืนไม่ถนัด อันนั้นอาจจะภาพไกลหน่อยนะครับ อย่างไอ้นั่นก็สามลูกติด แบบนี้นะครับนี่ แต่ก่อนไม่เคยทำได้ครับ อย่างดีก็แค่ลูกเดียวห่างๆ มากสุดก็สองลูก แต่ปัจจุบันนี้นี่ เริ่มได้แล้ว ก็เริ่มเริ่มมีความรู้ขึ้น พอเราฉีดปุ๋ยมาเรื่อยๆ ก็ศึกษามาด้วยอะไรด้วย ก็ถือว่าเป็นผลดีครับ กำลังสวยเลยครับนี่ มันจะลื่น ทีนี้ ปีหน้า ปีหน้าก็เอาใหม่เหมือนเดิม ก็คงจะคงจะได้ใช้สูตรเดิมนี่แหละครับ เพราะว่า จากที่เราทำมาแล้วเนี่ย อู้ดกดี มันดก ติดลูกเยอะ แล้วก็ ปัญหาเรื่องของยอดอ่อนทุเรียนที่มันแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย พอทุเรียนแตกยอดอ่อนมาใหม่ปั๊บเนี่ยลูกทุเรียนมันก็พลอยจะสลัดลูกทิ้ง ปัญหาเกี่ยวกับพวกปุ๋ยไม่พอทางใบเนี่ย เราแก้วิธีนี้ได้ แล้วลูกทุเรียนเราจะติดอยู่แบบเนี้ย เรียกว่า ปีนี้เรียกว่าดกครับดกพอสมควร ดกเรียกเรียก ร้อยร้อยกว่าร้อยยี่สิบนี่ก็ไม่ถือว่าน้อยแล้วครับ ถ้าเราบังคับสักร้อยยี่นี่ ร้อยยี่สิบลูกลูกหนึ่งประมาณสักสองโลเอาคร่าวๆนะครับ ประเภทที่ว่า มันอาจจะมีลูกสองโลครึ่งสามโล หรือ โลหนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ถ้าคิดอย่างหนึ่งก็คือถัวเฉลี่ย ถัวเฉลี่ยเอาสักสองโล สองจุดสอง หรือไม่ก็สองโลถ้วน สองกิโลถ้วนต่อลูกนี่ก็ ถ้าร้อยยี่สิบนี่ก็จะเป็นจำนวนน้ำหนักเท่าไหร่ คิดคร่าวๆนะครับประมาณนั้น ก็ตกต้นนี้ก็ รวมๆสองร้อยโล ในจำนวนน้ำหนัก เอาคิดเล่นๆครับแค่นี้เองคิดเล่นๆเอาไว้เวลานั้นเราคำนวณ ดูผลผลิตของเราว่ามันได้จำนวนเท่านี้น้ำหนักเท่านี้ปริมาณเท่านี้การฉีดปุ๋ยใช้ปุ๋ยการรดน้ำแล้วเรื่องการเอาฟางคลุมหน้าดินรวมๆหลายๆอย่างที่เรา ทำมาแล้วในปีหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงต่อต้นทุเรียนหนึ่งต้นนะครับ ประสบผลสำเร็จแค่ไหน เรียกว่า มันจะทำได้เยอะได้มากได้น้อยขนาดไหนก็อยู่ที่การ เราให้ปุ๋ยมันกับให้น้ำ แต่พอเราเริ่มทำมาแล้วเนี่ย ผล สำเร็จของทุเรียนเราเนี่ยมันออกมาอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเลยครับเนี่ย ลูก ถือว่าไซส์ใหญ่ปิ๊กเลย แถบนี้ฝนไม่ตกเลยลดแต่น้ำอย่างเดียวเลยเขตปากช่องแถวอื่นเขาตกกันหมดทุกวี่ทุกวัน ลมแรงฝนตกดีตรงที่ผมอยู่วันเดียวก็ไม่ตกมันร้องฮึมๆรอบบ้านแต่มันไม่ตก คึมทั้งวันแต่ก็ไม่ตก ไม่รู้เป็นอะไร นี่เปิดน้ำให้ทุเรียนอย่างเดียวครับฉีดปุ๋ยเปิดน้ำอย่างเดียว เท่าทุกวันนี้ ก็เดี๋ยว ดูกันไปเรื่อยๆครับตั้งปัจจุบัน จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ย สภาพทุเรียนก็อยู่ประมาณนี้เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นใหญ่ขึ้นว่างั้นเถอะ เป็นปีแรกครับที่ทำเป็นกระจุกได้ น่าน่าใช้วิธีนี้ ขอบคุณครับที่รับชม